กองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านหนองไผ่ล้อม มีคณะกรรมการจำนวน 15 คน โดยคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดิน มีความเข้มแข็งทุกคน ปฏิบัติตามหน้าที่ของตนเองอย่างเต็มที่ ประธานกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านหนองไผ่ล้อม คือ นายสรัญยูแนนเมือง กำนันประจำตำบลหนองบัวใหญ่ กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านหนองไผ่ล้อม มีจำนวนสมาชิก 257 ครัวเรือน คิดเป็น100%กองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านหนองไผ่ล้อม ได้ออกกฎระเบียบข้อบังคับ เป็นลายลักษณ์อักษร เพื่อเป็นกฎปฏิบัติ และหลักกฎในการทำงานร่วมกัน ใช้หลักการมีส่วนร่วม โดยระเบียบนี้ได้ผ่านการเห็นชอบจากเวทีประชาคมของสมาชิก การบริหารจัดการกองทุนแม่ของแผ่นดิน ได้ยึดหลักการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดิน ให้ประสบความสำเร็จ โดยการแบ่งงานหลักเป็น2ประการ ได้แก่ ด้านการเฝ้าระวัง มีการเฝ้าระวังดูแล สอดส่องอย่างเข้มแข็ง และสนับสนุนชุมชน ด้วยการส่งเสริม ให้มีความรู้ ประกอบอาชีพ และสร้างบทบาทในสังคม ให้โอกาสในการเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาหมู่บ้าน ด้านการป้องกัน เน้นเวทีเยาวชน โดยส่งเสริมกิจกรรมสร้างสรรค์ ให้เยาวชนในหมู่บ้าน ด้วยความคิดที่ว่า เยาวชนคืออนาคตของชาติ เยาวชนดี ชาติดี จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ โดยได้รับความร่วมมืออย่างดีจากภาคีการพัฒนาในพื้นที่ ในการสนับสนุนกิจกรรมต่างๆ โดยกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านหนองไผ่ล้อม มีการขับเคลื่อนกิจกรรม การเสริมสร้างกองทุนแม่ของแผ่นดินดังนี้ มีการประชุมประจำเดือนอย่างน้อยเดือนละ1ครั้ง และมีการบันทึกการประชุมเป็นลายลักษณ์อักษรทุกครั้ง ศูนย์การเรียนรู้กองทุนแม่ของแผ่นดิน และมีที่ทำการกองทุนแม่ของแผ่นดิน ที่คงทนถาวร โดยใช้ศาลาประชาคมหมู่บ้าน และมีการปรับปรุงผลการดำเนินงานให้เป็นปัจจุบันอยู่เสมอ มีการประชาคมคัดแยกโดยสันติวิธี มีกิจกรรมบูรณาการ ป้องกันการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเป็นรูปธรรม กิจกรรมทอดผ้าป่า หาเงินสมทบกองทุนแม่ของแผ่นดินอย่างต่อเนื่อง กิจกรรมด้านการประชาสัมพันธ์ ผลการดำเนินงานกิจกรรมต่างๆ และมีการแสวงหางบประมาณอื่นๆ เพื่อจัดกิจกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดิน ตามแนวทาง แห่งทุนศักดิ์สิทธิ์ ทุนศรัทธา และทุนปัญญา กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านหนองไผ่ล้อม เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้กองทุนแม่ของแผ่นดินต้นแบบ ที่มีความพร้อมในด้านการเป็นแหล่งศึกษาดูงานขององค์กรหรือหมู่บ้านอื่น การเงินกองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านหนองไผ่ล้อม มีการเก็บเงินในบัญชีธนาคาร และมีคณะกรรมการที่เบิกจ่ายเงินที่เป็นปัจจุบัน มีการใช้จ่ายเงินที่เป็นไปตามระเบียบ ทำบัญชีที่ถูกต้องเป็นปัจจุบัน สามารถตรวจสอบได้ รวมทั้งมีการสรุปรายงาน ผลการใช้จ่ายเงินกองทุนแม่ของแผ่นดิน และรายงานให้ที่ประชุมทราบ ในปีพุทธศักราช 2567 ได้รับการคัดเลือกให้เป็นกองทุนแม่ของแผ่นดินระดับอำเภอ โดยสามารถเป็นต้นแบบในการขับเคลื่อนกองทุนแม่ของแผ่นดิน ให้มีความเข้มแข็ง ยั่งยืนต่อไป
ครับก็ในนามคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับ วันนี้ พวกเรานะครับได้ นำน้องเยาวชน ในชุมชนของพวกเรานะครับ ที่ผ่านการบำบัด ครับได้มอบอาชีพ ให้กับน้องๆที่หลงผิดนะครับ ได้มีอาชีพรองรับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ดำเนิน ชีวิตตัวเองนะครับ ได้เป็นเหมือนบุคคลปกติ ก็ในนามคณะกรรมการ กองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับ ได้นำขั้นตอน 10 ขั้นตอนกองทุนแม่ของแผ่นดินมาใช้ในการค้นหาผู้เสพ ผู้ติด เข้าบำบัด อย่างสันติวิธี หลังจากได้รับการบำบัด เราก็ส่งเสริมอาชีพ เช่นนายจอนนี่หรือว่าวิจิตรจอดนอกนะครับ ในการส่งเสริม ให้น้องเขาได้มีอาชีพเสริมเลี้ยงไก่นะครับ หลังจากที่ ได้มอบ ไก่หรือว่าอาชีพที่เขาชอบนะครับ ที่เขารัก ในการเลี้ยงไก่ นอกเหนือจากที่ เวลาที่ น้องเขานะครับ อยากจะช่วยเหลือสังคม ตอนนี้น้องเขาเป็นจิตอาสานะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำรวจบ้าน เป็นชลบนะครับ ไปไหน ก็เคียงข้างกับกำนันไปตลอดเวลาครับ
ครับขอบคุณท่านกรรมการทุกคนทุกท่านแล้วก็ที่มอบไก่มาให้เลี้ยงดู และให้โอกาสเป็นคนดีของสังคมครับ
สวัสดีครับ ผมนายวิชิต ขมประเสริฐครับ ขอขอบคุณคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดิน ที่ให้โอกาสผมกลับตัวเป็นคนดีของสังคมและครอบครัวครับ
รวมจิตรวมใจให้เต็มที่ วันนี้ พรุ่งนี้ตลอดไป ขวัญถุงเป็นทุน พร้อมพรั่งศรัทธา เสริมด้วยปัญญาช่วยพาให้เราสร้างบุญ